สวีดัสสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว HAY DAY ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะพี่ก็กำลังแต่งฟาร์มให้คุณลูกค้าที่น่ารักของพี่อยู่นะคะ และวันนี้นะคะหลังจากที่ HAY DAY นะคะได้อัปเดตไป มันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ ทักเข้ามาถามพี่เยอะมากว่าฟาร์มนะคะเล่นๆไปอยู่ๆเด้งออก หรือว่าเข้าไปแล้วเด้งออกเด้งออกอยู่เรื่อยเลยนะคะ หรือบางคนเล่นไปสักพักหนึ่งก็เล่นออก เข้าใหม่เล่นไปสักพักหนึ่งก็เด้งออกนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ พี่ก็ได้อัปเดตเหมือนกัน แต่ว่าพี่ไม่เจอปัญหานี้เลยนะคะ จากที่พี่ได้ทำการแบบนั่งแต่งฟาร์มลูกค้าอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ มันก็ไม่เป็นอะไร แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่า จะทำยังไงให้ทุกคนได้ดูนะคะ พี่ก็ไปศึกษามานิดนึงนะคะ เผื่อจะเป็นแนวทาง เผื่อว่าบางคนไปทำเนี่ยอาจจะทำได้นะคะ หรือว่าบางคนไปทำก็อาจจะทำไม่ได้นะคะ ในคำแนะนำของพี่เนาะ แต่ว่าพี่ก็จะพูดให้ฟังแล้วก็จะแนะนำให้ทำนะคะ และก็ยังมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือสำหรับคนที่มันเป็นอยู่แล้วนะคะ เป็นตั้งแต่ก่อนอัปเดตคือ 1 เมื่อจะกด แต่งฟาร์มนะคะ ตรงลูกศรสี่ทิศนะคะ ขวามือล่างสุดนะคะ ที่เราแบบจะไปผังแก้ไขใช่ไหม เมื่อกดตรงนี้แล้วมันไม่ขึ้นอย่างนี้ มันเด้งออกจากเกมไปเลย มันมีเหตุการณ์นี้ และเหตุการณ์ที่2 คือไปกดของแต่งอย่างพวกนี้นะคะ ของแต่งที่มันอัปเกรดได้เนี่ย ไปกดปุ๊บมันก็เด้งออก ไปกดปุ๊บมันก็เด้งออก ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ย ในช่วงหนึ่งน่ะ พี่ก็เคยเจอ แต่พี่ไม่รู้ว่ามันคือของแต่งแบบอัปเกรดได้เนาะ พี่ก็เลยคิดว่า เอ้ย มันเป็นปุ่มลัดที่ทำให้เราออกจากเกมได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นความคิดโง่ๆของพี่เองนะคะทุกคน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะบั๊ก อาจจะเป็น ความผิดพลาดของเกมนะคะ ซึ่งพี่จะมาบอกทุกๆคนในวันนี้นะคะ สำหรับคนที่เป็นหลังจากที่อัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย มันเป็น วิธีที่1นะคะ ให้ลบเกมทิ้ง ก่อนจะลบกรุณาเช็คด้วยว่าเชื่อม Supercell ID แล้วหรือยังนะคะ ไม่ใช่ลบทิ้งแล้วเกมหายไปเลย อันนี้พี่ไม่รู้นะ คือการลบในการลบของเราเนี่ย มันต้องมีวิธีกลับมาด้วย ไม่ใช่ลบเกมตัวเองทิ้งไปเลยโดยที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรไว้นะคะ ทีนี้ลบทิ้งออกจากเครื่องนี้ไป แล้วโหลดมาใหม่ แล้วก็เข้าไปใหม่ รอสักพักหนึ่งถ้ามันยังเด้งออกเหมือนเดิม วิธีที่2นะคะ ให้เราลบทิ้งอีกเหมือนเดิม ลบทิ้งไป แล้วก็รีเซ็ตเครื่องใหม่ ปิดเปิดเครื่องใหม่นะคะ แล้วก็ทำการคลีน ทำความสะอาดเครื่องของเรานะคะ ถ้าเป็น iPhone ก็แบบอาจจะปิด แอปที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ หรือว่าเครื่องเรานะคะ มันอาจจะมีความจำที่น้อยนะคะ แล้วก็การอัปเดตในทุกๆครั้งเนี่ย มันก็จะเพิ่มแบบว่าเนื้อที่ที่มากขึ้นนะคะ จากสมมติว่า HAY DAY มันเคย กินเนื้อที่โทรศัพท์เราแค่ 10 เสียงแหบและแค่ 10 นะคะ แต่อัปเดตใหม่มันก็เพิ่มเป็น 15 อัปเดตอีกครั้งก็เป็น 20 อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเครื่องไหนแบบว่าความจำน้อยๆอะไรแบบนี้มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีที่2นะคะ ให้ลบแอปที่ไม่ได้ใช้ออก หรือว่าเคลียร์โทรศัพท์ตัวเองเนี่ยให้มันสะอาดสะอาดให้มันแบบ มีความจำที่มากขึ้นนะคะ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ลบทิ้งไป เสร็จแล้วเนี่ยก็โหลด HAY DAY มาใหม่ ก็เข้าไปเหมือนเดิม ก็เข้าไปเหมือนเดิมว่ามันยังเด้งออกอยู่ไหม ถ้าใครยังเด้งออกอยู่ก็ไปวิธีที่3นะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็คือเปลี่ยนเครื่องเล่นไปเลยค่ะ เพราะว่า มันก็ ไม่มีวิธีแล้วนะคะทุกคน หรือว่าจะทำแบบวิธีสำหรับคนที่เข้าผังแก้ไขแล้วมันเด้งออก กดของแต่งแบบตกแต่งได้แบบอัปเกรดได้มันเด้งออก วิธีของคนเหล่านี้นะคะฟังดีๆ ใครที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้คือคุณจะต้องสู้กับเกมของคุณนะคะ ก็คือ พี่เนี่ยเคยมีลูกค้าคนหนึ่งที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งเป็นทั้งสองอันเลย จะแก้ไขฟาร์มก็ไม่ได้ จะกดอันนี้ลงก็ไม่ได้ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อเราไปกดผัง เมื่อเราไปกดของแต่งนะคะ กดอย่างเนี้ย มันเด้งออก เพราะฉะนั้น เราเนี่ยมันก็จะคิดขึ้นมาว่า เอ้ย ง่ายๆ ฉันก็แค่กดเก็บ แต่กลายเป็นว่ามันกดเก็บไม่ได้ไง ก็เลยแบบว่า เดี๋ยวฉันเข้าไปผังแก้ไข แล้วก็จะกดมันเก็บลงไป เก็บทุกอย่างเลยว่างั้นแบบหงุดหงิดแล้ว แต่มันก็เข้าไม่ได้ มาตรงนี้มันก็ยังเด้งออก มันเป็นอาจจะไปโดนบั๊กหรืออะไร อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่มันมีวิธีแก้ ซึ่งวิธีแก้นะคะ จะต้องใช้ความอดทนสูงมากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคนที่เกมเด้งออกด้วยนะคะ ก็คือ คุณจะต้องเข้าและออก เข้าและออก เข้าและออก อยู่อย่างนั้นนะคะ มันเด้งก็เข้าใหม่ มันเด้งออกก็เข้าใหม่ มันเด้งออกก็เข้าใหม่ ซึ่งพี่บอกได้เลยนะคะ การทำแบบนี้ กว่าจะได้ก็คือไม่ต่ำกว่า 10 ครั้ง 20 ครั้ง กว่าที่เกมนั้นจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะทุกคน ก็คือ ถ้าใครแบบว่ากดผังแก้ไขแล้วมันเด้งออก ก็ให้กดอยู่อย่างนั้นน่ะ กดอยู่อย่างนั้นน่ะ พยายามเข้าไปจนกว่าจะกดแล้วไม่เด้งออก นี่คือวิธีทำค่ะทุกคน มันก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆนะคะ และมันก็เป็นวิธีเดียวที่พี่จะหาเจอในตอนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อัปเดตด้วยนะคะ ก็ถ้าใครเป็นก็ให้ทำแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีอื่นๆเนี่ยพี่ก็ไม่รู้แล้วนะคะ เพราะว่าระบบอาจจะเป็นที่ระบบเกมหรือว่าอาจจะเป็นที่ตัวบั๊กของเกมหรืออะไรยังไงนะคะ เราอาจไปโดนตัวไหนไปนะคะ ก็ให้ทำดู ถ้าใครอยากเล่นก็ต้องใช้ความอดทน ก็ต้องฝืนทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะเข้าเกมแล้วมันไม่เด้งออก หรือจนกว่าเราจะกดผังแก้ไขแล้วมันสามารถแก้ไขได้ตามปกตินะคะ โอเคนะคะทุกคน นี่ก็คือวิธีที่พี่จะมาแนะนำ ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำให้ดู แล้วมันทำได้จริงหรือเปล่า ก็ของพี่มันไม่เป็น ซึ่งพี่ก็ไม่รู้จะไปขอใครว่าเอามาให้พี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ เดี๋ยวพี่จะทำให้ทุกคนดูว่ามันทำได้หรือเปล่าแบบนี้นะคะ พี่ก็ไม่รู้จะไปขอใครนะคะ ก็ให้น้องๆนะคะ เป็นคนทำเอง ทดลองเองในสิ่งที่พี่บอก มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่รู้จะทำอะไรเลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าข้อมูลต่างๆที่พี่ให้ในวันนี้นะคะ จะสามารถช่วยชาว Hay Day หลายๆคนได้นะคะ ขอให้ฟาร์มกลับมาเป็นสภาพปกตินะคะ ทุกคน ก่อนจากกันไปนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้เนี่ย พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตไปแต่งฟาร์มลูกค้าต่อนะคะ อันนี้เอาฟาร์มลูกค้ามาทำให้ดูเลยนะคะ ทุกคนอีกแล้วนะคะ ก็คือไหนๆก็ไหนๆก็แบบลูกค้ามีของตกแต่งพอดีนะคะ ก็เลยให้ดูว่าลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย